สวัสดีค่ะ วันนี้แคทพามาดูกับเจ้า MG คันข้างหลังแคทเลยนะคะ ตัวนี้เป็น MG GS นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย ซีซี ออโต้นะ รถปี สองพันสิบแปด สวยๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแคทพาไปชมคลิปกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body รถคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ตัวรถนะคะ สีเดิมโรงงานเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตาไฟสวยใสแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ และมี daylight นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะคะ ตัวล้อค่ะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานของ MG เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะมีตรงหูกระจกให้นะ มาดูข้างในกันสักนิดนึงค่ะ ด้านในนะคะต้องบอกเลยว่าออปชั่นครบเหมือนเดิมสำหรับ MG นะคะ ก็คือพวงมาลัย multi นะคะ เครื่องเสียงก็เดิมๆโรงงานนะคะ ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีในส่วนของแอร์ที่เราสามารถปรับได้เองนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเดิมโรงงานเช่นกันค่ะและที่สำคัญเลยนะคะคันนี้เป็นซันรูฟนะ มีซันรูฟให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายค่ะ ในส่วนของท้ายนะคะ ก็จะมีโลโก้ GS รูปของเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เป็น ห้า ประตูนะคะ จะไม่ใช่ไฟฟ้านะ เป็นระบบดึงขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ต้องบอกว่าด้านในค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยค่ะ จุคนเข้าไปนั่งเล่นหรือว่าคุณจะจุของเข้าไปนะคะ เวลาไปแคมปิ้งนะคะ เก็บของข้างล่างได้อีกค่ะนะ ค่อนข้างคุ้มเลยค่ะสำหรับ MG คันนี้นะคะแคทยังไม่ได้บอกราคาข้างต้นเลยเนาะว่าคันนี้แคทขายที่ราคาเท่าไหร่เนาะต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้รถครอบครัวนะคะอเนกประสงค์ถึงเจ็ดที่นั่งต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาเร้าๆไปเลยค่ะแคทให้เลย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ จะสดหรือผ่อนได้เลยนะคะ ถ้าผ่อนก็ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญาได้เลยค่ะนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยู่นะคะ inbox เข้ามาได้เลยหรือโทรเข้ามาสายด่วนที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ